ขอพลังงานของไพ่วันนี้แม่หมอจะไม่ได้ให้คุณ เปลี่ยนตัวเอง แต่แม่หมอกำลังจะให้ไพ่สะท้อนมาว่า ถ้าคุณ อยากจะทำให้ชีวิตของคุณ ดีขึ้นกว่าเดิม คุณจะต้องเปลี่ยนอะไรในตัวเองอันดับแรก มาดูพลังงาน โอ้โห ไพ่แน่ทำไมช่วงนี้เจอแต่ไพ่แบบว่าสับมาปุ๊บนะคะอ่ะในในเมื่อสับมาแล้วก็ไพ่เปิดใช่ไหมแม่หมอจะเปิดให้คุณให้เห็นเลยนะ ไพ่ใบแรก โอ้โห ดาวเด่นมาเลยนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผย หรือว่าคุณเป็นคนที่ไม่ต้องการที่จะแสดงออกอะไรมากนะคะ ไพ่กำลังสะท้อนมาว่า คุณอาจจะเพิ่มการกล้าแสดงออกในการที่โชว์ศักยภาพหรือฉายแววอะไรบางอย่าง กับสิ่งที่คุณถนัด สิ่งที่คุณรู้สึกว่าสิ่งนี้มันเป็นพลังของคุณที่จะทำให้คุณเกิดแรงบันดาลใจ เกิดความหวังครั้งใหม่ในการที่คุณเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือแม้กระทั่ง เปลี่ยนบุคลิก ภาพลักษณ์ให้ดูดีมีออร่ามากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เป็นการแต่งตัว เป็นการแต่งหน้าเพิ่มขึ้น ให้ดูแบบว่าให้ดู คุณเปลี่ยนไปนะคะ ในการที่แบบใครเห็นปุ๊บ แล้วก็รู้สึกว่าโหคุณมีออร่าพุ่งมากับสายตาของคุณ หรือรู้สึกทัชกับใจ นี่คือเป็นสิ่งที่กำลังจะให้คุณเปลี่ยนแปลงนะคะ มันอาจจะเป็นความหวังครั้งใหม่ที่จะทำให้คุณ อัพ ตัวเองไปอีกเวอร์ชันหนึ่งที่มันดีกว่าเดิมนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่ไพ่กำลังบอก โอ้โห ทรงพลังมากๆเลยเห็นไหม แล้วนี่ก็คือเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่ดูมีความมั่นใจ เป็นคนที่ดูน่าเคารพนะคะ บางครั้งการที่บางคนบอกว่าการที่แบบว่าทำไมต้องมองคนแค่ภายนอก มันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะ ในการที่ว่าถ้าคนที่เขาไม่รู้จักเรานะคะ แน่นอนแหละ บางคนก็อาจจะมองเราจากภาพแรกที่เราเห็น เพราะฉะนั้น first impression นะคะ ใช้ได้เสมอ คุณอาจจะไม่ต้องแบบว่าโอ้ต้องแบบแต่งตัวแบรนด์เนมหรูดูแพงนะคะ คุณอาจจะทำให้ บุคลิกของคุณดูดีขึ้น และนี่ก็คือจะทำให้ส่งสัญญาณกับมาตรที่ดีของคุณ จะทำให้คุณดูเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือ เป็นคนที่ดูแบบว่าสง่างามทรงภูมิ เหมือนคุณมีความรู้ เหมือนคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรบางอย่าง คุณอาจจะหาเอกลักษณ์ในการแต่งตัวแต่งกาย หรือปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพของคุณหน่อยหนึ่งนะคะ นี่คือเป็นสิ่งที่แม่หมอกำลังบอกกับไพ่ใบที่สองหูไพ่นี่ดีมากเลยนะ นี่คือเปิดกันสดๆเห็นๆเลยนะ นี่คือเป็นสิ่งที่ไพ่กำลังสะท้อนว่า แม้ว่าคุณอาจจะว่าเออฉันก็แต่งตัวดีแล้วนะ แต่คุณลอง บอก กับคนรอบข้างของคุณสิ หรือคนที่คุณสนิท คนที่เขารู้สึกเวลาคุณถามอะไรไปแล้วเขาแล้วเขา ให้เกียรติคุณหรือว่าเขาให้ความ ให้คำพูดให้แรงบันดาลใจอะไรบางอย่างกลับมาหาคุณนะคะ คุณลองถามดูบางครั้งเราอาจจะมองว่าเออเราก็ว่าเราเป็นอย่างนี้นะเราก็ดูดีแล้วนะแต่ว่าลองถามสักห้าคนนะคะห้าคนหรือสี่คนก็ได้เพราะว่าแม่หมอเปิดสี่ใบใช่ไหมคุณอาจจะลองถามทั้งฝั่งผู้ชายผู้หญิงนะคะว่าเออถ้าเธอมองฉัน เธอจะนึกถึงอะไรหรือว่าเธอ คิดว่าเวลาที่เห็นฉันเนี่ย ฉันเป็นคนแบบไหน ความรู้สึกภาพแรกที่เขารู้สึกกับคุณเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นการสะท้อน reflect กลับนะคะกับคนที่รายล้อมตัวเราเขามองเรายังไงบางครั้งการที่เรามั่นใจบางครั้งการที่เรารู้สึกว่าเออเราเป็นคนดูดีในสายตาของเราหรือแค่สายตาของของแฟนเราหรือว่า คนที่เราสนิทเท่านั้นนะคะแต่คุณลองสอบถามคนที่อาจจะไกลตัวคุณไปอีกหน่อยหนึ่งนะคะ หรืออาจจะเป็นแบบคนทั้ง วัยแบบผู้ใหญ่หน่อยแล้วก็วัยรุ่นคุณก็ได้นะคะดูความ แตกต่างในมุมมองความคิดที่เขามองคุณนะคะนี่คือเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณจะได้เห็นแล้วแหละว่าเฮ้ยเวอร์ชันฉันเนี่ยจากสายตาคนอื่นเนี่ยเขามองเราแบบนี้แล้วเวอร์ชันของไพ่เนี่ยหมอบอกได้เลยนะเป็นเวอร์ชันที่เป็นคนที่ดูทรงภูมิสง่ามีเมตตาสุขุมเยือกเย็นไม่ได้แบบว่าดูแบบ flirt อะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าเป็นคนดูแบบว่าแค่เดินผ่านไปคนก็มองคุณ ด้วย พลังงานบางอย่าง คุณเลยคุณเคยสังเกตไหมคะว่าเวลาที่เราอะ อยู่กับใครสมมติว่าคนที่หนึ่ง เขาเป็นคนที่ดูบุคลิกดีแต่แบบว่ารู้สึกแบบ แบบเก๊กๆหรือว่ารู้สึกทำให้เราอึดอัด พลังงานของเวลาที่เราอยู่กับคนคนนั้นอะคุณจะรู้สึกอึดอัดคุณจะรู้สึกเหมือนแบบว่าไม่ไม่สดใสไม่มีความแบบเป็นธรรมชาติเกร็งๆอย่างเงี้ยค่ะนะแต่ถ้าเกิดอีกคนนึงเขามีบุคลิกที่เออดูนอบน้อมนะคะแม้ว่าหน้าตาเขาอาจจะดูแบบเออดูเกรง น่าเกรงใจนะเราควรที่จะแบบว่าพูดกับเขาในระดับไหนอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยคนเนี้ยดูรู้สึกว่าน่าเกรงใจน่าเคารพนะคะนี่คือเป็นสิ่งที่กำลัง สะท้อนที่คุณเห็นนะคะว่า มุมมองที่คุณจะเปลี่ยน บุคลิกคุณหรือภายในของคุณเนี่ยค่ะคุณจะต้องเป็นคนที่ดูดีตั้งแต่คนที่เขาเห็นคุณเขาจะมองภาพคุณเลยว่าคุณเป็นคนน่าเชื่อถือเป็นคนที่ดูอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้เย่อหยิ่งอะไรแต่ก็ไม่ได้ขี้เล่นเพราะว่ามีไพ่ The Emperor ไงเขาจะเห็นความมาดของคุณนะคะมาดมาจากไหนมาจาก The Star เนี่ยแหละมาดจะทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ดูจะต้องแบบ เข้าเขาเรียกว่าไม่ถึงกับเข้าใกล้เรามากอะแต่อยู่ในระดับที่เขาเกรงใจเรานะคะเพราะว่าเป็น The Emperor นะแล้วก็ด้วยความที่ว่าเอ้ยไม่ใช่เป็นคนหยิ่งมากก็ยังเป็น The Strength นะคะเป็น Strength อะที่แบบว่าเออเป็นผู้หญิงที่ดูนอบน้อมเคารพคารวะต่อหน้าผู้ผู้ใหญ่หรือผู้น้อยนะคะเราก็ให้ความเคารพเขาแล้วเขาจะเกรงใจเราแล้วเขาจะรู้สึกว่าอยากอยากแบบว่าอยากร่วมงานกับคุณนะคะนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ให้เห็นหรือว่าเจอผู้หลักผู้ใหญ่ก็เคารพเขาหน่อยนะคะนะนี่ก็คือเป็นสิ่งที่จะทำให้ คนที่เป็นผู้ใหญ่เขาก็จะเมตตาเรา หรือแม้กระทั่งคนที่เขาอาจจะแบบเก่งกว่าเรานะคะ หรือ ผู้น้อยกว่าเราก็ได้นะคะ เราให้การวางตัวที่เหมาะสมนะคะ นี่คือสิ่งที่จะทำให้เห็นแล้วไพ่ Eight of Cup นะคะ Eight of Cup นี่ก็คือเป็นไพ่ที่เรียกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่เรียกว่าโอ้โห น้ำห้าสายที่หลั่งล้นไหลลินมา มือที่ถือถ้วย อันทรงพลังนะคะ ที่ทำให้ ประสาทสัมผัสทั้งห้าที่คนเขาได้เห็นคุณนะรู้สึกว่า สัมผัสถึงความมีน้ำใจ ความเมตตา ความดูน่าเกรงใจ น่าเคารพ แล้วก็ความดูมีเสน่ห์ โอ้โห เรียกว่ารวมพลังเป็นปึกแผ่นเมื่อไหร่เนี่ยค่ะ ชีวิตของคุณจะมีแต่ขาขึ้น แล้วคุณก็จะเป็นคนที่มีแต่คนรักและเคารพเมตตาเอ็นดูคุณ สิ่งดีๆก็จะมาเกิดกับคุณนะคะ คุณจะได้รับ เรื่องดีๆ ได้รับโอกาสดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสดีๆจากคนที่ระดับสูงก็ได้ หรือว่าคนที่แบบว่าเขาอยากจะปลุกปั้นคุณนะคะ ให้คุณได้เป็นดาวเด่นก็ได้นะคะ นี่ก็คือสิ่งที่ทำให้ จะทำให้หน้าที่อาชีพการงานการเงินของคุณจะพุ่งทะยานเมื่อใดที่คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองกับไพ่ที่หมอมา บอกกับคุณนะคะ ก็ขอว่าขอขอให้คลิปนี้เป็นคลิปที่อาจจะตรงใจกับใครบางคนที่กำลังอยากจะปรับเปลี่ยนตัวเอง ฉันอยากจะเชงตัวเองไปอีกเลเวลหนึ่งแล้วแหละ แล้วคุณบังเอิญมาเจอกับคลิปแม่หมอ นี่อาจจะเป็นพลังงานบางอย่างที่ดึงดูดให้คุณมาดูในคลิปของแม่หมอนะคะ